ปิดเจอ
อืม
ปิดไว้ก่อน ทำไมแสงไม่รัวเลย รำคาญลูกชิบหาย สวัสดีทุกๆคนวันนี้คุณป้ามาดัดผมนะ อันนี้ผมป้าค่อนข้างจะ เป็นเส้นเล็กมากแล้วก็โกกสีบ่อยเดี๋ยวเราไปสระเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวช่วยนะพอใส่โอ้โหก็แขนเป็นมัด <laughs> โทรศัพท์พอใส่ตัวช่วยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาซอยพอซอยเสร็จเราก็ใส่ โอ้ เบอร์สามเบอร์สามของเรานะเดี๋ยวเรามาใส่เบอร์สามแล้วก็ดัดกันนะเดี๋ยวมาดูนะ
ฮัลโหล เออ อ๋อพอดีเจ้าของร้านทำผมมารับลูก
อันนี้เราก็จะมาสระผมก่อนสระสองน้ำนะ ห่อคอกันค่ะพี่ขา อึ๊บ ต้องไปรับมาทำผมนะเนี่ย เพราะมาไม่ไหว โอเค อันนี้เราก็มาล้างผม เพราะผมเส้นเล็ก ผมยังว่าเราโกกบ่อยก็มีสิทธิ์แล้วผมเราไม่ค่อยแข็งแรงนะ
ใช่ นี่ไม่บ่อยหรอกนานมากแล้ว
น่าจะบ่อย
แล้วถ้าลาบอะไรลาบแกะใจน้ำตกอะไรอร่อยกว่าวะ
น้ำตกปลาลาบก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ใส่ตัวนี้นะคะ
จ๋า
ตัวช่วย
ตามเรื่องเหินนานก็ทำปะ
แล้วก็ทำให้ผมมันนิ่มนะ
อืม
พูดติดเพราะเราคุยลงนี่อยู่ อันนี้พอนั่นเสร็จแล้วก็
อ๋อจ้ะ
เราก็ใส่ตัวช่วยตัวนี้เพราะผมป้าเขาเสีย เส้นเล็กมันแห้งอะเนาะ ใส่ตัวนี้แล้วเราก็ล้างออกเดี๋ยวเราเวลาที่เรา นั่นแล้วเราก็ไปอีกทีหนึ่ง ไปใส่ที กันผมเสียได้ เดี๋ยวเรามาจัดกันว่าผมเส้นฝอยเส้นเล็กแต่เราใช้แกนใหญ่หน่อย เราไม่เอาฝอยเอาขึ้นนะ
ถูกต้อง
ข้างหน้าก็เอาค่อนข้างหยิกหน่อยเพราะข้างหน้ามันชอบไปก่อนจริงปะล่ะเพราะเราเวลาเราเสยเราก็ต้องข้างหน้าตลอดอ่ะ เดี๋ยวเราก็เล็มปลายนิดๆเอาเป็นฟาร่านั่นแหละ เราไม่เอาสั้นหรอกสั้นคุยกันดูแก่เกิน กระชากไวหน่อยก็เหมือนทรงนี้แต่เอาสั้นกันที่หน่อย ฟาร่าก็ ค่อยนิ่มขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวตอนดัดเราก็ม้วนใส่ตัวนี้แล้วก็ม้วน ทำให้ผมมีลอนสวยนะคะ คน ใต้ศาสตร์จีนก็ต้องสวยกันหน่อย ไม่ศาสตร์จีนก็ไม่มาสวยหรอก
ไม่ใช่หรอกมันมีเวลาวันนี้
มีเวลาทุกวันแหละ
มันไม่ใช่ ลูกอยู่มันไปไหนไม่ได้หรอก
ก็ให้ลูกมาส่งสิจ๊ะ
เฮ้ย
บอกมาพาแม่มาสวยหน่อย วันนี้เราก็สระเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาซอยไล่กัน นี่ผมป้าเขายังมีรอนอยู่เนี่ย รอนยังสวยอยู่เลย ถ้าไม่ป้าดูแลไม่เป็น เวลาหนูบอกว่าใช้หวีแบบนี้แล้วหวีไปเลยเสยอย่างนี้แล้วป้าเสร็จแล้วก็ป้าก็ใช้บีบบีบบีบ
ก็ทำแบบที่บอกนั่นแหละฝากอะ
ไม่ได้ทำหรอกมองรู้บีบอย่างนี้เสร็จแล้วให้แห้งเองไม่ใช่ไปเป่าพัดลมให้แห้งให้เขาแห้งเองเพียงแต่เช็ดผมให้มันหมาดรอนมันจะสวยตลอดไม่ต้องใส่น้ำมันก็สวยจำนะ
ไม่หรอก เคยใช้พัดลมหรอก
ชอบดื้อไปหวีแห้งๆเชื่อสิ
บอก บอกมันกับมันก็ไม่เชื่อขี้เกียจพูด ก็มึงสั่งกูแค่กับบีบบีบแต่กูยีบีบไม่เป็น
เนี่ยทำอย่างเงี้ยหวีเสร็จเรียบร้อยก็บีบค่ะบีบค่ะทุกคนนะคุณป้าคุณยาย คุณย่าเนี่ยบีบเนี่ยพอปล่อยให้เขาแห้งเองเราใช้ผ้าขนหนูซับๆแล้วแห้งเองแล้วหลอดสวยเราไม่ต้องไปใส่อะไรเลย น้ำมันก็ไม่ต้องใส่แล้วผมก็ไม่พันกันด้วยนี่ เชื่อในวันแรกสระวันที่สองหวีแห้ง เดาเหตุการณ์ถูกรุ่นนี้ดื้อจะตาย อันนี้ข้างหน้า เรามาซอยกันนะคะ รุ่นนี้บ่นกันเท่านั้นแหละ บ่นก็ไม่จำหรอกเดี๋ยวก็ไปตำเหมือนเดิมอันนี้เราก็ ป้ายข้างใช่ไหม
ใช่
ป้ายข้างเนี่ยทรงเนี้ยมันเหมาะกับเราแต่เอาสั้นกับเดิมหน่อย
ไม่หรอก รู้สึกมันจะหวีเลยมากกว่า <coughs> ไม่ค่อยได้ป้ายหรอก
เราก็เสยไปเลยไงเสยบางคนเขาเสยไปเลยแล้วเขาก็ตบกลับมาไงข้างหน้านิดนึงอันนี้เราก็มาซอยไล่ซอยทีเดียวเลยนะฮะ
อืม
นี่เราก็ตัดแค่ปลายนี่ เอาปลายแห้งๆออก
นามึงไปโทรเอาน้ำตกให้จานเด็ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะห่วงกินจะซอยผมเสร็จแล้วก็สั่ง กลัวจะไม่ได้กินแต่
มันไม่ได้กินข้าวมา
รุ่นนี้ไม่กินข้าวเป็นลมได้นะ
ไม่เป็นหรอกใจมันสู้
ใจสู้อะ
มันจะมา กินก่อนก็ได้แหละเมื่อกี้พอดีรถมากูก็มาละ
ตั้งแต่เช้าทำอะไรอยู่เลย
บอกไปชิ เมื่อเช้า
อันนี้ก็ซอย
เมื่อเช้าก็
รุ่นนี้รุ่นทนุถนอมไปทำอะไรรุนแรงมากไม่ได้
ไม่ก็ต้องให้ลูกมันไปให้พ้นๆก่อน แล้วก็ทำกับข้าวไว้รอให้พิชิตกลางวันอะไรให้มันเรียบร้อย หน้าที่เรา เขาก็ไป
แล้วกลางวันก็อยู่กันสองคนเงี้ย
หลานเขาก็อยู่ในห้องเรียน พ่อก็อยู่ในห้องเขาเขาก็ดูมวยดูอะไรดูสนุกเกอร์อะไรเขาตามเรื่องเขาดิ <coughs> หนังฝรั่งมันอยู่เรื่องเขาชอบดูเรื่องเขา รู้ช่องอะไรกูไม่รู้เรื่องอะช่องภาษาไม่รู้
อันนี้ก็ซอยไล่หมดทั้งหัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดัดกัน ข้างหน้าเราจะใช้แกนสีม่วง ข้างหลังนี่จะใช้สีขาวหมดเลยใหญ่มากก็ไม่หยิกเพราะว่าผมเส้นฝอยนะ อันนี้นั่นเดี๋ยวเวลาที่เราดัดเสร็จแล้วเราก็จะมาเล็มไปปลายนิดนึงเพื่อให้กันผมไม่พันกันแล้วก็ ลอนสวยนะฮะ อันนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาดัดกัน โอเค อันนี้ก็ใส่ตัวช่วยหน่อย
ทำข้าวคุณหนูหล่นไหมนะ
รุ่นนี้ต้องทำใจอันนี้ก็ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปปลายนะ เบอร์3นี่ก็ใส่ไปเลยการผมเสียดัดแล้วผมไม่ไอ้นี่ไม่ฝอย ลอนสวยเนี่ยพอด้านซอยแล้วใส่ตรงนี้นิ่มลองจับดิโอเคเดี๋ยวเราก็จะมาม้วนดัดนะ อันนี้เราก็จะมาดัดกันเลยนะ ส่วนมากจะดัดทำเสยอย่างนี้ใช่ไหมล่ะแต่ปลายแบบปลายข้างเราก็จะม้วนตรงนี้หน่อยเพราะว่าป้าเขามีรอยแสกไง มันจะได้ปิดรอยแสก
เออปิดไปไม่ชอบแทรก
ปิดรอยแสกนิดนึง อันนี้ด้านหน้าเราก็จะใช้ลอนเล็กหน่อยนึง ถ้าใช้ลอนใหญ่อะ มันคลายไวเพราะข้างหน้าชอบหวีกันบ่อยจริงไหมล่ะพอเช้ามาก็ต้องข้างหน้าแล้วเนาะ อันนี้เราก็ ด้านป้ายนี่เราจะใช้ลอนเขียวเลยนะ ลอนเขียวเล็กเพราะว่าเพื่อการปิดให้มันติดกันตรงนี้ เวลาป้ายมาจะไม่เห็นรอยแสก แต่รุ่นนี้ก็ไม่รอยแสกเยอะไม่น่าเหลือ รุ่นนี้ก็รุ่นแย้ม ก็ยังอยากสวยอยู่ต้องสวยตลอดนะคะ นี่ด้านนี้เราก็ แกนเขียวหมดเลย แกนเขียวเพื่อต้องการให้ผมก็ชัด แล้วลอนอยู่นานเพราะข้างหน้าจะคลายมาก ไปก่อนใครเลย พอม้วนเสร็จเราก็กระชับลอนนะคะทุกคนอึ๊บ มันจะได้แน่น แล้วหยิกไว เช้าแกงอะไรกินนะ
เมื่อเช้าเลย <coughs> ลูกผัด ทอดข้าวโพด ต้มหน่อไม้
หลายอย่างแท้
แล้วก็ผัดสามอย่างผัดผักรวม
อยู่หลายคนเลยนะ
แล้วใส่บาตรด้วยไง ใส่บาตร
พาไม่มาบิณฑบาตอะสิช่วงเนี้ย
มาที่บ้าน
น้องหวิดไม่มาดิ
มาหน้าบ้านเลย เขาก็ป้องกันเขาเรียบร้อยใส่แมสใส่เมสมาเรียบร้อยพระ
ใช่ ก็ดีป้าไม่ต้องขี่รถตลอด
คนขับลูกไม่ให้ขี่แล้วรถมันล้มหนหนึ่งไง รถล้มก็เลย
รุ่นนี้รุ่นกระดูกกรอบแล้วห้ามไปไหนนะ
อืม
เป็นห่วงเป็นใย เดี๋ยวจะไม่ได้เจอจะมาดัดผม
ไม่งั้นกูมาหามึงนาเนแล้วเนี่ย
ไม่โทรมาล่ะ
ก็
ดื้อไม่ยอมโทรมา
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก มันอยู่ขี้เกียจรำคาญมันนี่มันไปทำงานมันกลับประมาณ 4:30ใกล้ๆ 5 โมงกูก็เสร็จแล้ว
ใช่
ลูกมันอยู่เดี๋ยวมันฟ้องก็ช่างแม่มัน มันฟ้องนะ ฟ้องแม่มันว่ายายออกไปอีกแล้ว
ฟ้องนะ ยายออกไปเที่ยวฟ้องเดี๋ยว
ฟ้อง
ด้านนี้เราก็ต่อมาแล้วก็เราก็แกนม่วงเลยค่ะ ข้างบนต้องเอาให้หยิกไว้ก่อน ตรงปลายผมแล้วก็ เอารอนนั่นหน่อยอันนี้เป็นช่วงบน เราก็ใช้แกนม่วงนะคะทุกคนม้วนไปเลยค่ะ แล้วก็กระชับรอน สมัยนี้ก็มีตัวช่วยมันสมัยก่อนนะผมฝอยดัดไม่ได้หรอก เป็นไอ้นี่หมด อันนี้เราก็ไล่ยาวนี่เลย อันนี้เราก็ยังใช้แกน อันต่อมาก็แกนขาว แกนขาวนะแกนกลาง เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะต่อไปนี้ก็แกนขาวตลอดนี่เราก็จะม้วนด้านข้างแล้ว ด้านข้างนี้เราก็ใช้แกนม่วงนะฮะ
มึงเอากูยิกกูไม่ชอบนะ
เอาข้างหน้าไม่ม่วงมันก็ไม่อยู่หรอก มันไม่มีรอนให้หรอกจ้ะ ดัดรับประกันสวยทุกที ไม่มีผิดหวัง
อืม
รู้
หัวกูเนี่ย
ก็หันมันไปเป็นนั่งดื้อบื้อ แล้วก็ นั่งแข็งดี นั่งจริงๆ
ไม่ได้เขาโทรมาก่อนนะว่าจะมาสายผมอ่ะ
ใช่
เลย
เขาโทรมาแล้วต้องโทรมาก่อน
อ๋อ
อันนี้เราก็ม้วนงี้นะคะทุกคน นี่เลยจับเป็นแบนนี่แบนแล้วแค่นี้เพราะเราไม่ได้จับเยอะ แล้วก็ดัดของวิธีของเราวิธีใครวิธีมัน สุดใครสุดมัน ดัดออกมาเราก็รู้ว่าสวยต้องทำแบบนี้ต่ออึ๊บนี่ เราก็ตะแคงโหลด มันจะปัดพอดีค่ะ ผมเส้นเล็กก็แห้งง่ายนะ แป๊บเดียว ทางด้านข้างต้องใช้แกนม่วงหมกต่อไปก็แกนขาว แกนม่วงไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ เพราะเราอะเวลาเราดัดเราม้วนเยอะแล้วมันก็มาเกิดการไม่ฝอย ถ้าแกนม่วงแล้วดัดน้อยมันจะฝอยนะคะทุกคน เทคนิคใครเทคนิคมัน ด้านนี้เราก็ ต่อมาแล้วก็เอาขาวค่ะ วันสองวันนี้ทำไมร้อนจังเลยป้า
อืม
ร้อนมากนะ ตรงหน้าบ้านป้าน่าจะร้อนมากเลย เพราะว่ามันเป็นไอ้นี่มันไม่มีต้นไม้ แต่ไอ้นั่นงามงามส้มโอ อันนี้เราก็เสร็จแล้วค่ะหยอดน้ำยา หยอดแล้วเดี๋ยวก็ทิ้งชั่วโมงครึ่งแล้วเรามาดูอีกทีเพราะป้าต้องดัดไงต้องโกกผมไงเดี๋ยวมันคลายไว ก้มก้มก้มนิดโอเค คนแก่เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ดัดนะป้า
อืม
เขาขี้เกียจมาเปื้อนมาเปอะมาปวดมันรอ เรื่องมากคนแก่ เขาก็ไม่อยากจะดัดเดี๋ยวนี้มาซอยโกกกลับบ้านแล้ว
คนรุ่นนี้เหลือน้อยแล้วนะคนนั้น
เพราะว่าเหมือนจะเบื่อไงป้าเนี่ยมันต้องมารอเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
นะ
น่าสงสารเหมือนกัน
นะ
นะ
รุ่นพระเพิ่มเนี่ยไม่ค่อยมีในเกาะไม่มีสักคน มีแม่ครู
เออใช่ ในเกาะไม่ค่อยมีอะ
มีแม่ครูสมชาย
แม่สมชายไม่รู้จัก
แม่ แม่ครูสมชายได้แก่กับฉันหน่อย
ใช่ไหม
ประมาณ85 ไม่ฉัน
โอ้ 85เหรอ
83
เดี๋ยว83ยังฟิตเปี้ย
นี่เปี้ยเหรอว่าเราคนกล้าไปนู่นไปนี่ไง
มาใช่ถ้าคนไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะ
เออแล้วเขานอนอยู่กับบ้านเขาจะไปรู้เรื่องอะไร
มันก็เลยไม่แข็งแรงไงต้องถ้าคนอายุเยอะนะต้องหยุดไม่ได้นะป้านะ
เออ นี่ลูกกูไม่ห้ามนะขี่รถเครื่องกูยังขี่ได้นะมึง
ป้าถ้าเกิดเราหยุดมันก็เหมือนไม่ไหวนะจริงไหมล่ะ
มันไม่ให้กูหยุดหาเหี้ยอะไรไม่รู้รถเครื่องกูก็ไปดูไว้วัดนู่นน่ะ
ไม่พอเลยตัวนั้นไม่เอา <laughs> เดี๋ยวกัน ย้ายที่ย้ายทางใหม่ไอ้นี่เปลี่ยนที่ทางใหม่หาไม่เจอของ
ไม่พอ แล้วเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วหยอดแล้ว
เหรอ
เขาค่อยๆเดี๋ยวมันจะมีตะบันหยอดเดี๋ยวก็เข้าหูเข้าตา เอ็ดนี่ไงโอเค จะได้ไม่เปียกคอมาก
กูหิว
อ้าวไหนหันค่ะดีฮะ
นะ มึงกระแทกกูทีดิ
มาแล้วก็หิวโห
ไม่ได้กินอะไร
หน้าตีให้รุ่น
เฮ้ยกระแทกเลยนะ
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ชั่วโมงครึ่งเรามาดูกันใหม่แล้วก็สวยขนาดไหน
เดี๋ยวไว้สีน้ำตาลไง
เนี่ยถ้าจังเนี่ยของป้าเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงนี้ไม่โกกพอซอยไปซอยไปแล้วนี่มันเหลือแต่ขาวมันสวยมากเลยจะบอกให้
สวย
โอเคโอเค
เหลือน้อยเดียวเอง
มันเหลือหน่อยเดียวเนี่ย
ขอบใจที่แนะนำ
จริง
เพราะมัน84แล้วนะเนี่ย
ก็ถึงว่าเนี่ยถึงบอกเนี่ยไง
ในก่อนไม่เคยเหลือ84ไหมมีป้าเคียงแก่ฉัน3 ปี
โกกน้ำยาก็ได้ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อย
มีใครฟังมึงไหม
นี่ไข่ตีนไก่อะไรเนี่ย
กินนี่แหละ มาก็หิวโซมาเลย เขาอะทุกทีน้ำคอน
เออ
ซ้อมก็ไม่กล้าซ้อมรุ่นเนี้ย
ทำไปเถอะเรื่องไม่กี่ปีแล้ว
ไม่แน่หรอกรุ่นเนี้ย
นี่นะกูมึงก็กินกับกูแล้วมึงบ่นทำเหี้ยอะไร
เนี่ยรุ่นเนี้ยพูดไม่เพราะ รุ่นโกกเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งมา15 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่นะคะ ว่าสวยขนาดไหน
หมอก็ฉีดยาแล้วน็อกเลย
มัน
ระวังเขาอ้วนเยอะเหรอ
ฮะ
เขาอ้วนเยอะไหม
อ้วนเยอะ
อ้วนมากมายเพราะว่ามันนี่ไงเพราะว่ามันอ้วนแล้ว
เขาอ้วน
กินยาแล้วมันเอาไม่รู้
อ้วนไป80 โลได้ไหม
เกินน่าจะเกิน
ว่าเราเกือบ100มั้ง
โอ้โหแล้วกินยาแล้วไม่ได้ระวังทำไม
ฉีดยาเข้าห้อง
ตายได้ไงอันนี้เราก็แกะกันเลยนะคะ หลอดดีค่ะ
ใน
อันเนี้ยทำงานไม่เหนื่อยเดี๋ยวเพราะเราออกกำลังกายตลอดที่จักรยานทุกวันวันละ2 ชั่วโมง
หน้าซอยอีกทีก็หมดผมเลยข้าวเอ้ผมดำ
ใช่
มันจะเป็นสีน้ำตาลลำไรลำไร
ข่าวเยอะ
บางคนนะผมแต่โอ้โหหน้าตาดูไม่รู้เชียว ไม่มีราศีราสัน เราดูแลร่างกายเราไม่ต้องอะไรเขาห้ามบูลลี่นี่บูลลี่
นี่มึงทำค่อยๆนะ
มันใช่มันไม่ได้แรงหรอกทีนี้ว่าเวลาเราแกะอะมันก็ต้องมีสะทกสะเทือนอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าหนีบไม่แน่นนะมันก็ไม่หยิก
ปากเนี่ยมันไม่ได้หยุดหรอกมัน
เนี่ย เพราะว่าถ้าเวลาเราดึงปุ๊บอะมันจะไอ้นี่ มันตึงไงถ้าเราเกิดเราหลวมแล้วมันไม่หยิกหรอกหลอดมันไม่กระชับ อันนี้ก็พอแล้วหยิกกำลังดี
โอ้ยหนาไปอยู่กับหลวงพ่อ
ใครนะ
ไม่2 เดือนแล้วเหรอวะเนี่ย
ใครนะ
ยังไม่ได้
หลานเด็กอะ
ยังไม่ได้
อันนี้เดี๋ยว
นานมาก
นี่เราแกะเราก็เนี่ยดูหลอดนะหลอดมันจะไม่เสียถ้าใส่เบอร์3อ่ะมันจะนิ่ม ถ้าเกิดเนี่ยดัดธรรมดาไม่ใส่อะไรเลยนะมันจะเป็นฝอยแล้วมันไม่เป็นหลอดไงเพราะผมซ้ำเชื้อในโกกเองด้วยหรือเปล่าไม่รู้
กูว่ากูจะทาเองอะคงทำหรอก
โกกเองหรือเปล่าไม่รู้
จ้างกูไม่ทำกูเมื่อยกูไม่เอาหรอก
นี่เห็นป่ะหลอดกำลังดีเลย เดี๋ยวเราก็เก็บปลายนิดนึง
มันคิดยังไงว่ากูทำเองวะเนี่ย
เนี่ย ยายเพิ่มเวลายายเพิ่มหวีก็ยายเพิ่มทำเงี้ย พอหวีเสร็จแล้วก็ ตบตบอย่างเงี้ยแล้วมันเข้าหลอดยายเพิ่มไม่ต้องไปหวีแห้งๆถ้ายายเพิ่มสระทีก็นั่นแล้วผมมันจะไม่เสียให้มันเนี่ยลอนสวยขนาดมาผมที่เสียแห้งๆนะ อันนี้ไม่ต้องโกกแล้ว กำลังดีเลยเนี่ย หวีเสยเงี้ยปิด สีน้ำตาลสวยด้วยโอเคไปล้างก่อนเดี๋ยวมาซอยกันใหม่ ไป อันนี้เราก็ใส่โฟมหน่อยนะขยำขยำใส่ลงไปเดี๋ยวก็ม้วนโลอบ กว่าจะได้300หัวแตก
โอ้ดีกูไม่เอา150เลย
150ก็ได้ดัดแล้วล้างเสร็จส่งกลับบ้าน
บอกราคากูแค่เย็นได้ 150
เออ ทำจนโมโหเมียล้ม
โอ้ยน่าเอ้ย ทำไมมึงใจดีอย่างเงี้ยวะ
ไม่ใช่ใจ
เอาสองผลอะไรเงี้ยมันจะไหวเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใจดีหรอกคือราคา มีสำหรับคนตังน้อยๆ
มันขี้เหนียวกันนะสิ
อันนี้เราก็จะมาม้วนอบกันนะ น้องแคม หวีไม่หายหมดเลยหวีหางแหลมเนี่ยที่ทำผมไปหามาที่
เอาเขาไปเปล่าลูก
ไม่มีเลย
เอาเขาไปเปล่าลูก
เนี่ยกันเนี่ยกำลังสวย อันนี้เราก็ม้วนโลอบนะคะทุกคน
เฮ้ยตกลงนี้นี่ไม่โกงเนี่ยมันออกมามันก็ขาวหมดใช่ไหม
เดี๋ยวซอยอีกทีก็ขาวหมดแล้วเดี๋ยวมาดัดที
แล้ว ทีนี้พอตอนนี้ดำมันก็ไม่เหลือแล้วเออ
ไม่มีดำแล้วมีแต่ขาวแล้วคนนี้
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน
สวยดี
ปล่อยมันละ
ปล่อยบอกให้ปล่อยในเสื้อหนูสวย แนะนำมาหลายคนละ
หนูเอาไปกี่อันละลูกเออ
หมด เอาไปหมดบ้านเลยมั้ง <laughs> หายหมดแล้วค่ะหวีอ่ะ เล่มไม่ใช่ถูกๆของดี อันนี้เราก็จับงี้ม้วนเลยนะคะ คน ถ้าเป็นนั่นๆก็โลหนามก็ดีเราไม่ต้องใช้กีบเลย นี่โลหนามไม่ค่อยจะมีนะหายากนะเดี๋ยวนี้เนี่ย แซมไปซื้อที่ไหนโลหนามลูก เนี่ยของใครไม่รู้
ไม่รู้ ก็ของนี่
ต้องไปหาซื้อโลหนามโลหนามม้วนเราไม่ต้องใช้กีบเลย
เหรอ
ก็มันเข้าร่องพอดีไง ถ้าโลรุ่นใหม่อ่ะ มันจะต้องใช้นี่ใช้กีบติดมันไม่อยู่ นี่เราก็ม้วนเลยนะม้วนเสยเดี๋ยวเราก็เข้าอบ เดี๋ยวเข้าอบเสร็จแล้วเรามาเซ็ตดูกัน ปีก็จะมีสักคนในพวกอบเนี่ย
พูดมากว่ะ
เรื่องจริง
พูดเข้าไป กูก็มีหลายอันแล้วเนี่ย
อันนี้ก็สวยเลย แบบม้วนม้วนเสยเลยนะ ใส่โฟมนิดนึงนี่แล้วก็ปัดมือไปปุ๊บ อันนี้มาด้านนี้ซึบ โอ้ยปิดเปลี่ยนอยู่นั่นแหละ <laughs> ป่านนี้ไปถึงไหนแล้วไม่รู้
แม่งเหอะ
<laughs> รุ่นนี้นักเลงนะคุยอ่ะ
เขาพูดไม่เพอหรอก
โอเค ไหนอยู่ช่วย เดี๋ยวจะตีคนแก่ท่านเลยที
เล็กเขามีกรรม
อันนี้เราเท้าอย่างนี้ก็อย่างนี้เลย
นะเว้ย เล็กเขาก็มีกรรมนะมีลูกคนพิการสองคนโอ้โหกูนึกว่าลูกแฝดไม่แฝดหรอกออกคนละที
เอาคนละทีไม่รู้เป็นอะไร
คนที่สองออกมาคนที่
เสร็จนั้นคะเตรียมเข้าอบแล้วค่ะ กว่าจะได้300นี่ก็หอบแดก
มึงอย่ามาไหว้บอกกูว่า กูเครียดแล้วไปพูดทำไมราคา150อะมึงไม่ต้องพูดได้ปะ พูดแล้วมันยังไงไม่รู้อะฝีมือขนาดมึง150เครียดละ
มันไม่ใช่150คือร้านยาใจคนจนให้คนตังน้อยๆก็ได้ค่ะร้านนี้ค่ะ
ทำแม่งฟรีไปเลย
ทำฟรีก็ได้บางคนไม่มีตังค์ก็ทำฟรีไปเลยแถม แล้วก่อนโหยัดไม่ได้
มีไหมว่ามีคนไม่มีตังค์ไหม
นี่
หรือวะ
คนตังค์น้อยก็มีนะคนเรา มีพร้อมเราก็ช่วยกันไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะนี่จะเข้าอบแล้วอุ้ย
นี่ตกลงใส่แว่นไม่ได้นะ
นี่รุ่นเก่ากึก
ไม่รู้ไม่รู้จะเกี่ยวตรงไหนเนี่ยแว่น
รุ่นเก่ากึกที่ว่าต้อง อบ อันนี้ก็ม้วนติดอันนี้ก็ไปเข้าอบกันแล้วค่ะเข้าอบเสร็จก็จะไปทำเล็บนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ดัดเสร็จม้วนเสร็จ อบเสร็จ เราก็จะมาแกะดูลอนกันแล้ว
ผมหนาได้ซอยทิ้งน้อยน้อยน้อยสุดเลยใช่ไหมดีมาก
เพราะว่าเราไม่ได้ซอยเยอะเราซอยแค่แห้งๆกรอบๆออกแล้วเราก็ใส่ตัวช่วย พอนั่นเสร็จแล้วแล้วก็มันจะไม่สั้นไง แล้วพอเราได้ทรงแล้ว แกะมาเราก็ไม่ต้องนี่เลย
นี่เราเกิดหน้าเราเอาอย่างนี้แล้วเราผมดำเนี่ยมันก็ไม่ใช่เนี่ย
เนี่ย ใช่
นั่นน่ะนี่ ให้มันขาว
รอนกำลังดีเนี่ยป้าตบเข้าอย่างนี้พอดีเลย โอเค
ให้มันขาวมั่ง
สวยด้วย
83เต็ม 84
83แล้วจะมาโกกเป๊ะๆอยู่นั่นน่ะ
84เนี่ยหายากนะ80กว่ารุ่นเนี้ยไม่มีแล้วมันไปไหนหมดไม่รู้
ใช่ใช่ ไปหมด
มีก็แก่กว่านี้
ไปสวรรค์กันหมดอะ
มีก็แก่กว่านี้
โหรอนสวย เครื่องอบตัวนี้ดีมากเลย เดี๋ยวเราก็ยีแล้วก็ไอ้นี่ ให้มันเข้าผมเข้ารอนพอดีเพราะเราดัดป้ายข้างไง
จ้ะ คิ้วคิ้วคิ้วเลอะเทอะไหมนะ
สวยใส นี่ก็ คิ้วแทบจะไม่มี
ไม่ใช่หมายความว่าข้างล่างมันเลอะไหม
เดี๋ยวก็กันแล้วไม่ต้องมานั่นหรอกเดี๋ยวแถมให้แต่มันจะเลอะมาเละ
ตังมี
เดี๋ยวแถมให้ ป้า รุ่นเนี้ย รุ่นแย้มฝาโลงเนี่ยไอ้นี่
ใกล้อ่ะสารละเพิ่มอ่ะ
เดี๋ยวขยับฝาโลง
ตายเลย
ให้เด็กมันรักก็อย่าไปให้คนเด็กมันเกลียด
ไม่เคยทำอะไรให้คนนะ
อย่าไปว่าใครเขามันนี่นะ
ไม่ชอบไม่ชอบว่าไม่ค่อยติคนนะ
ดีน่ารัก
ไม่ชอบนินทาใครไม่ชอบ
จริงๆนะป้านะคนให้คนรักดีกว่าเนอะ
ไม่เอาไปว่าเขาทำไมเราเองก็ยังไม่ดีพร้อมเลยนะเอ้ย
ใช่สวยเลยของป้าเดี๋ยวเราก็ยียียี แล้วเราก็อัดสเปรย์ สวยแล้ว เห็นไหมเดี๋ยวเราก็ยีนิดนึง
เปย์มันก็ต้องเอาเยอะหรอก
ไม่เยอะหรอก
กลัวมัน
ที่จริงนิดๆไงเราเป็นสเปรย์อ่อน
กลัวมันแข็ง
แหมเขาไปสเปรย์อ่อนค่ะทันสมัยค่ะคุณพี่
พอหวีเสยก็สวยแล้วเนี่ย
อันนี้เสร็จแล้วเราก็ หวีเหวอหายหมดนะคะลูกเอาไปใช้หมด อันนี้เราก็จะฉีดสเปรย์หวีเลย ใช้สเปรย์อ่อนนะคะ อันนี้เราก็จะดึงเลยดึงข้างอืด จะไปไหนพวกนี้
ไม่หรอก
สวยอยู่บ้าน
ไปไหนหรอกเพราะว่ามันรุงรัง
เห็นไหมคะสวยนะคะ
มันรุงรังเหลือเกินนะ
เราก็จะจับอย่างนี้ อันนี้เราก็ป้ายเลย
เมื่อกี้
เข้าด้านหน้าเลย
เมื่อกี้พี่ชี้เขายิ้มเนี่ยมึงไปรับฉันนะเขามาเพิ่ม
เห็นกันนั่งกินอยู่
นามาแล้วเขาอะ
อันนี้ก็แสกเลยนี่ นี่ไม่ต้องเห็นรอยแสกไปเลย
โอ้ข่าวพงเลยว่ะ
ขาวก็จะสวย ในนั้นมันก็ดูสว่างอยู่เนี่ย เห็นป่ะมันก็ไม่หลอกเท่าไหร่
น่าเกลียดไหมวะ
นี่ไม่อะไม่อะ
ข่าวพงเงี้ย
ไม่อะ
ถ้าเราไปย้อมมันจะเป็นไงเนี่ย
เดี๋ยววันหลังก็ยอมก็ได้ถ้าวันนี้ยังไม่ยอม
ยัง
ไม่น่าเกลียดหรอกอันนี้มันมองในนี้
ถ้าทำก็ทำ
รุ่นนี้ก็อย่างนี้สวย
เฮ้ยถ้าทำก็ทำสีอะไรเนี่ย น้ำตาลเข้มไม่ได้
น้ำตาลนี้แหละ
น้ำตาลเทามีไหม
มีน้ำตาล เอาเสร็จนี่
เฮ้ยน่าเกลียดไหมวะขาวเงี้ย
สวยแล้วไม่น่าเกลียดหรอก
วันนี้ไม่ทำอ่ะเสียเวลาละ
วันนี้ยังไม่ทำหมดเวลา
เออหมดเวลา
อันนี้สวยเสร็จแล้วค่ะอย่าดูรอนนะคะ
นาต้องไปซื้อ โอเค
โอเคนี่รอนเราก็จับมันเนี่ยชนกันนี่ไม่ชอบตะเปเยอะ
ไม่ดู เนี่ยตรงนี้มันขาวมากไง
ไม่ใช่แต่เวลาเรานั่นงี้มันก็นี่สิ เห็นไหมคะเสร็จแล้วค่ะ
เอาคิดมาค่าเสียหาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ หมดเวลาค่ะมาทำตีก็
เฮ้ยเอาคิ้วออกหน่อยไหม
400ค่ะทำเล็บด้วย
ฮะนาเอ้ยเอา
เอาเดี๋ยวกันแถมให้ค่ะบอกว่าแถมเล็บนะคะ
แถมเถอะมาละจะเอาอะไรบ้างอ่ะ
แถมเพื่อ เดี๋ยวมันเอา100นะ
ตามเรื่องมึงสิ
เรื่องมากทั้งคู่ทั้งลูกค้าอันนี้ก็มีแบบเหมือนไฮไลท์เพราะว่าผมงอกแต่จริงๆไม่อยากให้แกโกกเดี๋ยวว่างวดหน้าแล้วกันหมดเวลาแล้วเนี่ย
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ400อบด้วยทำด้วยเสร็จก็สวยแล้วเนี่ยรอนดี นี่อย่าสิ นี่คนอะไรนักหนา นี่เวลานั้นก็ทำนี่
อือฮึ
แต่ที่จริงแล้วอะที่จริงแล้วมันก็สวยแล้วต่ออีกรอบนะหมด